สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากิน แกงแกงผักกาดดอง ไม่ใช่ แกงหน่อไม้ดองใส่หมูนะคะ แล้วก็ลาบไข่เจียวค่ะ มามาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานกับเราสองคนได้นะคะ
ก่อนกินผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
แกงหน่อไม้ดองใส่หมูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ล้างหน่อไม้ให้สะอาดแล้วก็ปรุงเครื่องทุกอย่างแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟนะคะ มีมะเขือเทศ กระเทียมพริกสดค่ะ แล้วก็มีเกลือรสดี น้ำมันพืชแล้วก็หมู แค่นี้นะคะ แล้วก็ขมิ้น ด้วยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ
ลาบไข่เจียวครั้งแรกครับ
ลาบไข่เจียวก็ เหมือนเราทำลาบหมูปกตินะคะ
สุดยอดครับ อร่อยครับ
ก็ใส่ข้าวโพด ผงข้าวโพดแล้วก็หอมแดง ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง พริกป่น น้ำปลา หอมโลค่ะ น้ำมะนาว
ทำเหมือนลาบทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะ ลองทำกินดูนะคะ ลาบไข่เจียว
เพิ่งทำกินครั้งแรกครับ ก็อร่อยครับพี่น้อง หน่อไม้ก็อร่อยมากเลยครับ
หน่อไม้ที่มันสีเหลืองๆ มันใช้ขมิ้นลงไปนะคะ ป้องกันท้องเสียด้วยนะคะ ใส่ขมิ้นลงไป
เพราะว่าบางทีหน่อไม้มันไม่อันนี้เนาะ เพราะว่าเราซื้อมาแบบที่ไม่ใช่ว่าหน่อไม้สดเนาะ
เขาดองขายนะคะ หน่อไม้ ที่เขาดองขายเป็นถุงเป็นถุง แล้วก็เราก็เอามาล้าง น้ำให้สะอาด ล้างหลายๆรอบแล้วก็เอามา เอาเกลือใส่แล้วก็ล้าง ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ พื้นตอนนี้ก็ น้ำท่วมนะคะ ใน ในซอย
ในหมู่บ้านนี้เนาะน้ำท่วมครับ
แต่ไม่เข้าบ้านนะคะ มันเป็นใน
เพราะว่า
ถนนเฉยๆ
บ้านมันสูงกว่า ถนนนิดนึงครับ แบบนี้ก็ครึ้มครึ้ม จะตกอีกแล้วครับ หน่อไม้ หน่อไม้ส้ม เนาะ แตงชอบกินมากครับพี่น้อง
บางคนก็เรียกเรียก
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้มบางคนก็เรียกหน่อไม้รองนะคะ
ที่บ้านเนี่ยเขาเรียกหน่อส้มหน่อก็หน่อเหมือนกันเนาะ
หน่อส้ม บางที่ก็บาง เขาก็เรียกหน่อส้มเหมือนกันเนาะ
ค่ะ มันก็เหมือนแบบว่า
คนอีสาน
ถ้าเป็นเมืองไทยก็ภาคใต้ภาคเหนือนี่นะ พูดก็ต่างกันนิดๆไทยใหญ่ก็พูดก็ต่างกันนิดๆครับ
หน่อส้มนะคะไทยใหญ่ก็เรียกหน่อส้ม
เพราะว่าแรงกับน้องมนต์ก็ เพิ่งมารู้จักกันที่เมืองไทยครับ อยู่ที่บ้านก็ ที่ หมู่บ้านน้องมนอยู่แรงก็ได้ยินแต่ชื่อไม่ไม่รู้จักครับไม่เคยได้ไป เขาก็ หมู่บ้านแรงเขาก็ได้ได้ยินแต่ชื่อเหมือนกันครับ
ไม่ใช่หมู่บ้านน่าจะเป็นจังหวัดหรือเปล่า
มันก็ เออใช่ใช่จังหวัดครับ
อยู่คนละจังหวัดนะคะ
อยู่ ใช่ครับ
เคยยินแต่ชื่อเฉยๆไม่เคยไปค่ะ
ก็เหมือนเชียงใหม่กรุงเทพนี่เนาะแต่ไม่ไกลขนาดนี้เนาะ ก็ไปกลับวันก็ได้อยู่ครับ ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยได้ไปครับ มารู้จักกันเมืองไทยครับ ก็ ภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยก็คล้ายๆกันเนาะ แบบคนไทยภาษาไทยจะเรียกว่ารู้จัก แต่ถ้าเป็นไทยใหญ่จะว่าฮู้จักฮู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแบบว่า
รู้จัก
ไทยก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่างกันนิดๆครับพี่น้อง แต่ว่าคนไทยใหญ่มาเมืองไทยจะจะ พูดไทย ได้เร็วกว่า
คนพม่า
คนพม่านะครับเพราะว่าคนพม่าพม่าจะพูดไม่เหมือนกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันครับแต่ว่าไทยใหญ่กับ
ต่างกันมากเลยนะ
ใช่ครับไทยใหญ่กับไทยนี่ก็ ได้ยินว่าเมื่อก่อนเป็นพี่น้องกันครับ ไทยใหญ่ไทยน้อยอะไรเงี้ย <laughs> แรงก็เป็นไทยใหญ่ ถ้าน้ำท่วมนี่โอ้เนาะ น้ำก็ท่วมโควิดก็มาอะไรอย่างเงี้ย ลำบากกันเนาะ ไปไหนก็ไม่ได้ครับ ตอนปีห้าสี่นี่น้ำท่วมตอนนั้นแรงทำงานโรงงาน ต้องย้ายออก ถ้าจะไปทำงานก็ต้องนั่งเรือ ในโรงงานก็เป็นน้ำหมด น้องมนยังไม่มาเนาะ
แต่เห็นข่าว
ตอนนี้ไปอยู่เชียงใหม่นู่นนะครับ
กับข้าวก็ไม่ไม่รู้จะกินอะไรนะคะพี่น้องทุกวัน ก็มีกินเท่าที่มีนะคะ มีอะไรก็ทำกินไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ เหมือนที่เลี้ยงบ้าน เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ ผ่านไปเป็นวันวัน คนเราเครียดมากๆก็เท่านี้ครับพี่น้อง ไม่ต้องเครียดครับ อยู่แบบสบายๆครับพี่น้อง อยู่แบบอยู่อย่างมีความสุขครับ
หน่อไม้ดองกับผักกาดดองนี่ของโปรด คุณแดงเขาเลยนะคะ
ถ้าเป็น กับข้าวแล้งจะชอบกินเปรี้ยว แล้วก็เผ็ด แบบนี้กินได้แล้วก็ชอบกินครับ แต่ถ้าหวานนี่ ยังไม่ชอบกินครับ กับข้าวหวานอย่างไข่พะโล้หรือข้าวขาหมูอะไรเงี้ยแรงไม่ชอบกินครับเพราะว่ามันหวาน
ไม่ใช่ว่ากินไม่เป็นเนาะกินได้แต่ว่า
ใช่ ไม่ไม่ค่อยชอบกินใช่ครับ
ไม่ค่อยชอบนะคะ ไข่พะโล้ถ้าเราทำเองมันเราก็เราแต่เราเนาะไม่ใส่หวานมาก
ใช่
ถ้าเราไปซื้อ บางร้านเขาจะใส่หวานมากเลยค่ะ คนเราใจเขาใจเรานะคะ รสชาติ
ชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันค่ะ
บางคนก็ชอบหวาน
อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำกินดูนะคะพี่น้อง ทำง่ายๆแต่อร่อยมากเลยค่ะ
สองคนนี่ชมตัวเองทุกวันเลยนะครับ <laughs>
ลาบไข่เจียวก็อร่อยนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากค่ะ
ับ